ย้ำย้ำย้ำนะครับ ของใช้แล้วน่ะดีไหมมีทั้งดีและไม่ดีแต่ถ้าเราดูเป็น ของใหม่เจ็ดแสนเราซื้อแค่สองแสนกว่าบาทนะครับ แล้วอยู่กับเราเนี่ยบางคนขายแล้วกำไร ซื้อสองแสนกว่าขายได้สามแสนห้าเฮียเคยบ่อยๆนะตอนสมัยเรียนเนาะ คุณพ่อให้รถไปใช้นะครับแล้วทุกครั้งที่กลับมาตอนปิดเทอม รถเฮียที่ใช้ขายกำไรทุกคันเลยกำไรคันหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเรากำไรใช้หกเจ็ดเดือน งงไหมงงไหม
อา
เพราะอะไรเพราะมันมีราคากลางของมัน ถ้าเกิดเราเจอแบบ บ้านไหนที่ใช้รถถนอมเนาะ บ้านนั้นมีรถสามคันสี่คันยิ่งเป็นรถราชการมีรถประจำตำแหน่งแล้วเขามีรถส่วนตัวจะขับรถส่วนตัวเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด แล้วแล้วเขาทำงานมาห้าวันแล้วอะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยากไปไหนเมื่อยอยากจะนอนเปื่อยๆอยู่บ้านเนาะ รถแทบไม่ได้ใช้เลยใช่ป่ะเฮียเจอบ่อยนะรถผู้อำนวยการหรือรถ หัวหน้างานเนาะ รถผอเงี้ยรถจะใหม่ใหม่น้อยแทบไม่ได้ใช้งานเลย บางบางทีขับพักอยู่ในบ้านพักของสวัสดิการเนาะ เดินมาทำงานแล้วก็เดินกลับไป แถมไม่พอดันอยู่ที่นั่นด้วยซื้อบ้านอยู่เพราะอะไรเพราะอยู่หลายปีลูกเรียนที่นั่นก็เลยไม่ได้ใช้รถเลย เลยจะบอกว่ารถดีนะเฮียเจอบ่อยๆนะไมล์วิ่งหลักพัน บ่อยๆเลย ราคาถั่วไปแดง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ